เปิดมันหายไปไหนวันนี้จะใช้ซะน้อยไอ้เปิดไอ้เสาร์อาทิตย์ไม่เคยอยู่บ้านเที่ยวทะเลทลายจริงๆไอ้เปิดว่าเวลาไปโรงเรียนนะเรียกแล้วเรียกอีกอยู่นั่นแหละโอ้ยน่าดูนะไอ้เปิดนะเสาร์อาทิตย์ไม่ต้องให้เรียกตื่นตั้งแต่ตีห้าโอ้ยน่าดูไอ้ครับยายครับเอาปลาไหมครับยายเอาปลาไหมเพิ่งตกได้เลยนี่ตัวใหญ่ๆโตๆเลยครับยายเอาพ่อนุ่มนึกว่าหลวงพ่อที่ไหนมาทำไมเลยพ่อนุ่มพ่อนุ่มเอามาขายหรือไงอะพ่อนุ่มโอ้ยปลาตัวใหญ่นะไอ้ช่อนนั่นเนี่ยผมไม่ได้ขายครับผมจะให้ยายฟรีๆเลยครับยายเพราะว่าผมไม่มีถังเก็บครับเฮ้ยนี่ใจดีจริงๆนะพ่อนุ่มนะว่าแต่ปลาที่ตกได้นะไปเอามาจากไหนหรือพ่อนุ่มก็บ่อน้ำข้างวัดไงครับยายเอาไหมล่ะ พ่อนุ่มพ่อนุ่มไปเอามาได้ไงละหม้อน้ำข้างวัดนะมันเป็นเขตอภัยทานนะพ่อนุ่มนะผมไม่เห็นป้ายเลยเขาเขียนว่า เขตอภัยทานนะตัวใหญ่โตเบลอเลยนะฮะตรงนั้นเขาห้ามตกปลาเลยยาย เออพ่อนุ่มเขตวัดเขาจะให้ไปตกได้ไงล่ะโอ้ยเฮ้ยนรกจะกินบานก็เอาพ่อนุ่ม เอาปลาไปปล่อยเลยนะพ่อนุ่มนะยายไม่เอาแล้วเอาไปปล่อยไปเลยไปเลยไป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 ปล่อยไป ใช่กดแชร์กด subscribe กันด้วยขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผม